มื้อนี้มาอำเภอเนาะ มื้อนี้อำเภอนะครับ นี่ตลาดเนาะ ตลาดอำเภอเนาะ
ขอบคุณ ขอบคุณ
มาพาอาจารย์มาซื้อของ มาซื้อของอำเภอ ก็ได้เก็บบรรยากาศภาพสวยๆ มาฝากพี่น้อง เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องเนาะ มาฝากพี่น้องที่อำเภอคูเมืองเนาะ อำเภอคูเมืองนะครับ ที่ร้านหมอยาคูเมือง ร้านหมอยาคูเมือง
ไปซื้อเอง
ซื้อไว้พระทาน
ขอบคุณนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับ แคปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะ มาเก็บบรรยากาศภาพสวยๆ ที่ตลาดอำเภอคูเมืองให้เบิ่งเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่แวะมาให้กำลังใจเนาะ ป๋าจันทร์พาลุยนะครับ ขอบคุณนะครับเนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ